สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโจหวานเจี๊ยบนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจหวานเจี๊ยบวิเคราะห์บอลนะครับผมการแข่งขันระหว่างทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์และเยอรมนีที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เนาะผมเอาข่าวมาฝากกันนะครับผม ก็การแข่งขันนะครับผมระหว่างสวิตเซอร์แลนด์พบเยอรมนีเนี่ยการแข่งขันนี้นะจัดขึ้นที่สนามอัลลิอัสอารีนาในเมืองมิวนิกนะครับผมประเทศเยอรมนีเนาะซึ่งเป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม A ทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรนะ สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยมีความสำคัญอย่างมากสำหรับทั้งสองทีมนะครับผมนะภาพรวมของทีมสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับภายใต้การคุมทีมของมูรัตยาคินนะมาพร้อมกับผู้เล่นหลักอย่างกรานิตซาก้านะครับผม พร้อมกับผู้เล่นยานซอนเมอร์และมานูเอลอาคานจินะครับผมพวกเขามีผลงานที่ดีในยูโร สองพันยี่สิบ นะครับผมโดยสามารถเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ที่สวิตเซอร์แลนด์มักจะเล่นเกมรับได้ดีและมีการจัดการทีมอย่างเป็นระบบแต่มีปัญหาในด้านการโจมตีเนื่องจากเบรลเอมโบโลได้รับบาดเจ็บทำให้ต้องพึ่งพาผู้เล่นอย่างเซอร์ดานซากิรีมากขึ้นนะทุกคนนะ มาดูกันที่ภาพรวมของทีมเยอรมนีทางฝั่งทีมชาติเยอรมนีนะครับนำทีมโดยจูเลียนนาเกลมันนะทุกคนนะมีผู้เล่นดาวรุ่งและมีประสบการณ์อย่างโทนี่โครสและจามาลมูเซียลานะทุกคนเยอรมนีมาพร้อมกับความหวังในการคว้าแชมป์ยุโรปอีกครั้งหลังจากมีผลงานที่น่าประทับใจในเกมกระชับมิตรล่าสุดที่ชนะเนเธอร์แลนด์และฝรั่งเศสการเป็นเจ้าภาพและการแข่งขันในครั้งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจเพิ่มเติมให้กับทีมเยอรมันในการแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อหน้าแฟนบอลของพวกเขานะครับผมการคาดการณ์และความสำคัญของผลการแข่งขันในรอบนี้นะครับผมทั้งสองทีมนะต้องการชัยชนะเพื่อสร้างความมั่นใจและเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับฝั่งด้านเยอรมนีนะมีความได้เปรียบเนื่องจากเป็นเจ้าภาพและมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าแต่ทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ใช่ทีมที่จะมองข้ามไปได้ง่ายๆพวกเขามีการจัดทีมที่ดีและสามารถทำให้เกมเป็นไปได้อย่างยากลำบากสำหรับฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเรามาดูกันที่ผู้เล่นที่น่าจับตามองกันเลยดีกว่าทางด้านของฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะก็จะมีกรานิตซาก้าและก็เซอร์ดานซากิรีนะทุกคนนะมาดูทางฝั่งของด้านเยอรมันนะครับผมก็จะมีโทนี่โครสและจามาลมูเซียล่านะครับผม ก็ทั้งหมดนี้ก็คือผลสรุปข่าวการแข่งขันสวิตเซอร์แลนด์และเยอรมนีนะในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงในค่ำคืนนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็ถ้าเชียร์ทีมไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ